เก่งแท้ <coughs> นี่มากวาดทางนี้ เดินกวาดทางนี้ เออ ระวังตกนะ เห็นไม้ไม้ไหม เห็นไม้ไม้ไหมอ่ะค่อยๆลงมา เดินลงมา ค่อยๆลงมา อ่ะกวาดใบไม้เลย กวาดใบไม้เลย
เอาลงก่อนว่า
ฮึบ โอ้โห เก่งแท้ ฮึบ ลงมาก่อน ลงมาอีก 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 จึ๊บ อีกหนึ่งก้าวเร็ว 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 <laughs> โอ้ย เก่งจังเลย อ่ะกวาดเลย กวาดเลย นี่นี่กวาดนี่ใบไม้นี่ใบไม้สีเหลืองๆนี่เห็นไหม เออเออ นี่นั่นแหละ นั่นแหละ นี่แหละใบไม้ นี่แหละกวาดใบไม้นี่แหละ เออ นั่นแหละ โอ้เก่งแท้ โอ้เก่งแท้ นู้นใบไม้อยู่ทางโน้นเยอะแยะเลยลูก เออ หนูเดินไปกวาดทางโน้นน่ะ โอ้ โอ้ เออ โอ้ยวันนี้ วันนี้น้องเคทินมากวาดลานวัดนะคะ ได้บุญเยอะๆเลย ได้บุญเยอะๆเลย โอ้ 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 <laughs>